เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ID Pass และ VP Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
อ่ะก็สวัสดีชาวเทคนิคไมโลเทคโนโอมันตินทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมแล้วมาอยู่กันใน map Last Pirates นะทุกคนหรือว่า Last piece นั่นเองนะครับทุกคนโอเคครับวันนี้ผมก็จะมานะผมจัดอันดับนะทุกคน 5 ดาบนะครับผมที่ดีที่สุดในเกมนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็บอกไว้ก่อนเลยนะว่าไอ้5ดาบที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็เป็น 5 ดาบที่ผมคิดว่ามันดีสำหรับผมนะครับผมบางคนอาจจะคิดแตกต่างกันออกไปก็อันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยนะครับแต่นี่ก็ความคิดของผมนะทุกคนครับโอเคก่อนที่คนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมไปกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะใครที่กดแล้วขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับผมโอเคทุกคนครับไปกันเลยมาทุกคนครับก็มาเริ่มจากอันดับที่5นะครับผมสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าผมให้ดาบคาตาน่านะผมรู้สึกว่าดาบเนี่ยทุกคนมันค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนี่คาตาน่านะทุกคนนะโอเคลองดูฟันนะครับผมนี่ประมาณนี้ครับผมหวดนะ หวดอย่างนี้นะครับ1 2 3นี่ประมาณนี้นะครับ4นะครับประมาณนี้ทุกคนลองดู skill E ปุ๊บ นี่ครับผมก็จะปล่อยเป็นคลื่นดาบออกไปอย่างนี้ยังไงเลทท่อจริงเลยนะครับ เดี๋ยวใหม่นี่ครับตัว E นะต่อไปตัว R นะครับตัว R ก็จะประมาณนี้เลยนะผมเป็นพายุนะครับผมพายุดาบอะไรอย่างนี้นะผมว่ามันค่อนข้างที่จะดีนะก็ดาบนี้เนี่ยทุกคนสามารถฟาร์มยันตันได้เลยนะครับผมถ้าใครแบบว่าไม่ได้หานะครับผมแบบว่าไม่ได้ไปแบบหาดาบอื่นที่มันแบบว่าเป็นอีเวนต์หรือต้องไปทำแบบ Easter egg นะครับผมก็ดาบนี้เนี่ยฟาร์มยันตันได้เลยคือดีมากๆนะครับผมโอเคมันเลยได้มาอยู่อันดับที่5ไงทุกคนโอเคครับเดี๋ยวอันดับที่4จะเป็นอะไรเราไปดูกันเลยครับผมอันดับที่4นะทุกคนนะอันดับที่4สำหรับผมแล้วผมก็นั่นก็คือบีเซนโตนะครับผมทุกคนโอเคมาทำไมถามว่าทำไมถึงให้บีเซนโตนะครับเพราะความคิดผมนะมันก็ตีกันแหละครับแต่อันนี้มันเป็น V1 ไงทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมนี่ตีนะครับ1 2 3อย่างนี้4นะครับผมประมาณนี้ทุกคนครับถ้าตีมาเนาะประมาณนี้เลยครับปึ๊บปั๊บนี่ครับผมประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูทางด้าน skill นะผม skill E นี่ครับผมจะปาดหนองอย่างนี้นะทุกคนดูปาดหนองถ้าปาดหนองนะครับปาดหนองดูฟึบปาดหนองนี่ปาดหนองนี้เลยนะครับผมโอเคต่อไปตัว R ตัว R ปึ๊บอ๋อจะเป็นหมุนนะครับผมเป็นการหมุนง้าวนะฮะโอเคเราเป็นการหมุนง้าวแล้วจะทำให้เกิดพายุนั่นเองทุกคนดูฟึบหมุนฟึบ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 ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ V1 นะครับผมว่าค่อนข้างดีเลยทุกคนถ้าใครตีหนวดขาวนี่ผมว่าดีเลยนะสำหรับเจ้า V1 นะครับทุกคนมันเลยได้มาอยู่อันดับที่4ครับก็บัดดีอะครับน้องๆเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่3กันเลยนะครับผมว่าจะเป็นอะไรทุกคนโอเคครับไปดูกันเลย อันดับที่3นะทุกคนก็จะเป็นเจ้า B Sento V2 นะครับผมเจ้า B Sento V2 นะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันดียังไงนะครับผมโอเคมานี่ครับ skill ตัว E ฟึบเอ้ยลืมตีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ลืมตีทุกคนนี่ครับ1 2 3 4ประมาณนี้นะครับผมมันก็เหมือน V1 เลยนะผมว่า นะครับค่อนข้างที่จะเหมือน V1 เนาะโอเคเดี๋ยวผมลองใหม่นะเหมือน V1 อยู่นะผมว่าดู 1 2 3 4ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill ตัว E ใหม่นะครับจะเป็นปล่อยลูกบอลใช่ไหมอย่างนี้ปึ๊บอย่างนี้นะครับผมคือมันน่าจะวงกว้างกว่ามั้งเพราะมันเป็นวงกลมไงแต่นะเป็นแบบว่าแนวราบไปนะครับผมประมาณนี้โอเคต่อไปตัว R ครับผมตัว R ปึ๊บนี่ครับอ๋อจะปล่อยเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นคลื่นนะครับผมนี่ครับเป็นน่าจะดีกว่าทุกคนน่าจะดีกว่าเยอะเลย <laughs> น่าจะดีกว่านะครับโอเคทุกคนก็มาเลยได้วิวอันดับที่3นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่2กันนะครับว่าจะเป็นดาบอะไรทุกคนโอเคไปโอเคทุกคนครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันในอันดับที่2นะครับผมทุกคนนั่นก็คือดาบเซเบอร์นั่นเองนะครับทุกคนเนี่ยก็ผมได้จัดอันดับมาแล้วนะคือถามว่าทำไมมันถึงบีเซนดีแบบดีเซนโตใช่ไหมดีกว่าบีเซนโตใช่คือในความคิดผมเนี่ยทุกคนครับคือเซเบอร์เนี่ยทุกคน skill เนี่ยค่อนข้างที่จะไกลกว่าบีเซนโตนะครับไกลกว่าน่าจะเยอะเลยโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะไกลกว่ายังไงโอเคเดี๋ยวเรามาเลือก skill แรกก่อน skill แรกครับตี1 2 3 4ไม่ใช่การฟันการฟันพูดผิดอีกแล้วทุกคนแบ็ครัวช่วงเนี้ยนะผมเอาใหม่1 2 3 4ประมาณนี้นะครับผม4ทีเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้าน skill เนาะโอเคด้าน skill ตัว E นะทุกคนตัว E ต้องถอยมาหน่อยครับค่อนข้างที่จะไกลนะโอเคปึ๊บนี่ครับเห็นไหมทุกคนดูดิไกลนะผมว่าไกลนั้นเนี่ยคือมันไปถึงนู่นนะเว้ยแต่มันไม่โดน โอ <laughs> เคเอาใหม่นะผมนี่ประมาณนี้เนาะลองประมาณนี้ปึ๊บเห็นไหมทุกคนมันโดนนะครับผมแต่ถ้าเป็นบีเซนโตเนี่ยผมว่าน่าจะไม่โดนนะครับโอเคเดี๋ยวถอยมาอีกเนาะในระยะนี้บีเซนโตไม่น่าโดนนะครับอันนี้โดนไหมลองดูปึ๊บยังโดนอยู่นะครับยังโดนอยู่นะไกลมากๆเลยนะครับทุกคนหลายเมตรอยู่นะไกลอยู่นะโอเคนี่คือ skill E ต่อไปตัว R ครับตัว R นี่ทุกคนเห็นไหมการระเบิดอย่างนี้นะผมคือวงมันเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเดี๋ยวเราลองดูนะว่ามันกว้างแค่ไหนผมลองตรงนี้เนาะ สองตัวนี้ฟึบ โดนไหมอ๋อโดนปะวะเดี๋ยวลองเหยียบเข้ามาอีกนะครับไม่โดนเหรอวะลองใหม่ฟึบนี่โดนอยู่นะโดนอยู่นี่ก็กระเด็นนะครับแต่ทำไม damage ไม่เข้าวะ <laughs> ไอ้ดิวว่า the fucking งงกระเด็นอย่างเดียวเลยเว้ยเนี่ยคือมัน skill มันไกลนะทุกคนเห็นไหมครับมาเลยรู้สึกว่าผมเลยรู้สึกว่าแบบดาบนี้ damage มันก็พอๆกันนะแต่ว่า skill นี้แบบว่าไกลกว่าผมก็เลยให้มาอยู่อันดับที่2นั่นเองทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอันดับที่1กันนะครับว่าจะเป็นดาบอะไรทุกคนโอเคครับไปดูกันเลยและแล้วทุกคนเราก็มาถึงอันดับที่1นะครับผมอันดับที่1โซเบตนะครับทุกคนหรือว่าดาบของบิ๊กมัมนั่นเองนะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะดาบนี้เนี่ยดีสุดเลยสำหรับผมนะครับผมก็มันเพิ่งเป็นดาบใหม่ด้วยแหละมันเลยดีไง <laughs> นะผมแล้วก็ skill ค่อนข้างดีโอเคเรามาดูการฟันก่อนนะผมนี่1 2 3 4นะครับแล้วระยะดาบเนี่ยทุกคนคือมันใหญ่ใช่ไหมคือมันก็ต้องไกลนะครับคือมันค่อนข้างที่จะไกลด้วยนะครับ ไม่โดนเหยียบมาอีกฟึบปึ๊บนี่ประมาณนี้ถึงโดนนะครับผมห่างกันประมาณนี้เนาะก็ถามว่าไกลไหมครับระยะนี้ก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะทุกคนประมาณนี้เนาะเนี่ยฟึบเนี่ยปึ๊บหัวโดนนะทุกคนนะคือไกลผมว่าไกลอยู่นะครับโอเคทุกคนเราดูตัว E ฟึบนี่ครับตัว E เนี่ยทุกคนคือ skill เนี่ยทุกคนมันไฮไลท์ตรงที่มันแรงมากๆนะทุกคนแรงแรงไม่พอนะผมทุกคนแล้วแม่งยังไกลโคตรไกลเลยทุกคนเดี๋ยวผมลองยืนตรงนี้นะครับดูปึ๊บนี่ครับเห็นไหมยังโดนตัวนั้นนะทุกคนแต่ว่าตอนนั้นผมยืนเซเบอร์ตัวนี้ไม่โดนใช่ไหมเดี๋ยวผมลองอันนี้นะครับฟึบ ก็ไม่โดนนะ เหยียบเข้ามาหน่อยเหยียบเข้าหน่อยนะผม skill ค่อนข้างที่จะ bug นะฮะเพราะว่าไม่รู้อ่ะนี่ครับเห็นไหมโดนมันโดนนะผมคือมันไกลนะครับผมแล้วมันกว้างอยู่นะกว้างกว่า saber นะครับโอเคเรามาดูตัว R ครับ ตัว R นี่ทุกคนจะเป็นการสะบัดดาบนะเป็นวงกว้างนะเอ้ยแม่งคือมันวงมันกว้างนะเว้ยทุกคนแต่ว่าแม่งไม่โดนนะทุกคนดูครับเนี่ยโดนแค่เนี้ยคือเอฟเฟกต์แม่งทั่วเกาะเลยแม่งโดนแค่นี้ <laughs> ไอ้ดิวโคตรงงว่า the fucking งงเลยนะผม <laughs> โอเคทุกคนครับก็ 5 ดาบนะผมที่ผมคิดว่าดีก็จะมีประมาณนี้นะผมเพื่อนๆเนี่ยพี่ๆน้องๆคิดเห็นกันยังไงนะผมคิดว่าดาบไหนดีที่สุดสำหรับทุกคนนะผมก็ลองคอมเมนต์มาบอกไว้ใต้คลิปนี้ได้โอเคทุกคนคลิปนี้ใครชอบฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยทุกคนคลิปนี้ผมขอ 300ไลค์ทุกคนกดไลค์กันถึง 300 ด้วยนะครับใครกดแล้วก็ขอบคุณมากผม thank you very much นะครับผมโอเคทุกคนก็เจอกันคลิปหน้านี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม